ที่เก้าอี้นะครับมานั่งที่เก้าอี้ได้เลย
ได้เลยค่ะ คุณลูกดิ่งมารำกันเร็ว มา ฉันลุกเลยนะคะ
จองผมสบาย
มาทางคุณลูกดิ่ง
ลายไทยผ้าใบมัด
เราเปิดคอเลยเหรอ
ท่านผอค่ะมาเลยท่านผอของฉัน
เขามีของจอง
แต่งชุดไทยพาใจสุขโขเที่ยวงานใหญ่โตงานวังนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดินพระ
ปะแป้งตกแต่งทรงผม
แสกกลางปั้นกลมดอกไม้ทับผูงานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์ก็แต่งชุดไทยอกฉันพกถุงผ้า
ฉันถือตะกร้า
ฉันหิ้วปิ่นโต ยืดอกฉันพกถุงผ้า
ฉันถือตะกร้า
ฉันหิ้วปิ่นโต
กันเอ่ย
งานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดิน
เสียงปรบมือให้กับการแสดง
ฝั่งโน้นด้วยนะครับเรียนเชิญทุกท่าน
ไปเที่ยวกันเอ่ย
เชิญทุกท่านเลยค่ะ
ท่านสจออกมาส่วนราชการหลายท่านนะครับมา ร่วมนะครับกิจกรรมในส่วนของการทรงพลแป้นแก้วนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีท่านร่วมรำกับพวกเราด้วยนะครับ
ลวดลายแต่ละท่านไม่ธรรมดาซะแล้ว
ฉันหิ้วปิ่นโต ฉันพกถุงผ้า
ฉันถือตะกร้า
เผยแพร่นะครับไปให้ชาวไทยทั่วทั้งประเทศนะครับรวมถึงชาวต่างชาตินะครับเขาได้
งามล้ำ ประจำชั้นพระราชนิยม ราชินีนาถแห่งชาติ ไทย ไทยศิวาลัยพายกทอง รองไทย นานา สี วาลัย ไทยทั้งมวลเอ่ยล้วนรำลึก
ครับขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดนี้นะครับ
เท่า เถิด แถว งทงาน ขวาสุธาโซ ซ้ายจันทระพิสารวัน สุริยะแล้ว ส่องสู่แสงจันทร์
ครับเสียงปรบมือเป็นการให้กำลังใจกับนักแสดงนะครับ ครับเกียรติผ่านฟ้ามหาราช สื่อประกาศความรุ่งเรืองเมืองละโว นุ่งโจงห่มสบายสวยอักโข รวมชื่นโชวิถีไทยวิไลตระการ